สวัสดีค่ะ พ้อกับช่องยายมงค่ะ มื้อนี้ยายมงสิมาแกงขี้เหล็กใส่หนังงัวค่ะพี่น้อง วัตถุดิบก็มี นี่ค่ะคือหนังงัวที่ซื้อมาแต่ตลาด แล้วก็มาล้างต้มอีกรอบหนึ่งค่ะ นี่คือขี้เหล็กที่ไปเก็บมา ต้มสามน้ำค่ะ แกงใส่ผักชี ต้นหอม แล้วก็ผักอีตู่ค่ะ ก็มีข้าวเบียร์ เครื่องแกงก็มีตะไคร้หั่นซอยไว้แล้ว แล้วก็หอมแขก พริกค่ะ นี่ก็น้ำยานางค่ะพี่น้อง วัตถุดิบก็เตรียมพร้อมเบิดแล้ว พร้อมที่สิลงมือเฮ็ดได้เลยค่ะ หั่นซอยหนังงัวเรียบร้อยแล้วก็ตำข้าวเบียร์เลยค่ะ ตำตะไคร้ตำพริกต่อเลยค่ะ หอมแดงลงไปค่ะ ตำเครื่องแล้วแล้ว ผักขี้เหล็กลงหม้อเลยค่ะ ยานางที่ปั่นไว้ค่ะพี่น้อง เอามากรอง หนังวัวที่หั่นซอยไว้ลงไปเลยค่ะ หนังวัวหลายๆเลยพี่น้องมื้อนี้ ข้าวเบียร์ค่ะ เครื่องแกงลงไปเลยพี่น้อง ปรุงเครื่องไปเลย จึงเอาไปตั้งไฟ ปรุงเครื่องให้เรียบร้อยเลยค่ะ ไปตั้งไฟ เกลือค่ะ น้ำปลาร้าค่ะ ชูรสลงไปนิดหน่อยค่ะ ใส่เครื่องครบแล้วเอาไปตั้งไฟเลยพี่น้อง ติดไฟใส่หม้อเรียบร้อยแล้วค่ะ คนก้นหม้อพี่น้อง เพื่อข้าวเบียร์ติดหม้อ มีฟอง ตักฟองออกเลยค่ะ ใส่ลูกโดดลงไปค่ะ ใส่พริกลูกโดดลงไป แกงขี้เหล็กใส่หนังหลายๆพี่น้อง ชิมรสค่ะ จางไปจักหน่อยพี่น้อง เติมน้ำปลาค่ะ เติมน้ำปลาร้าอีกนิดหน่อยค่ะ เสียต้นผักชีค่ะ ต้นหอมลงไปเลยค่ะ ผักอีตู่ ลงไปเลยค่ะ หอมๆ กล้องมืดค่ะพี่น้อง มุมมืด บ่มีไฟไต้ค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ แกงผักขี้เหล็กฮ้อนๆ ใส่หนังงัวแซ่บๆ เสร็จเรียบร้อยแล้ว ผักยุบนิดหน่อยก็เอาเลยค่ะ แล้วแล้วค่ะพี่น้อง แกงขี้เหล็กใส่หนังงัว ใส่ผักอีตู่ ผักชีลาวหอมๆ แซ่บๆ ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ตอนแกงอยู่เตามันมืดพี่น้อง ตอนนี้ออกมาหม่องแจ้งๆ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ แกงฮ้อนๆ กินแซ่บๆ พี่น้อง ตักใส่ถ้วยใส่จานได้เลย มาเด้อ กินแกงขี้เหล็กฮ้อนๆ นำกันเด้อพี่น้อง ใส่หนังงัว ใส่ผักชีหอมๆ แซ่บๆ นำกันเด้อ คลิปนี้ยายมงก็เฮ็ดเสร็จเรียบร้อยแล้ว ก็ขอจบคลิปส่ำนี้เด้อค่ะ พ้อกันใหม่คลิปหน้าค่ะ